สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหลอดตุ้มโซล่าเซลล์ไล่ยุงนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ กำลัง 150 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็จะมีตัวหลอดตุ้มนะครับกำลัง 150 วัตต์นะครับ ตัวนี้ให้แสงสีส้มนะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ สว่างยาวนานถึงเช้าเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลัง 6 โวลต์ 5 วัตต์นะครับ สายไฟยาว 5 เมตรครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ สายชาร์จ USB นะครับ สำหรับชาร์จกับไฟบ้านนะครับ กรณีที่ไม่มีแดดนะครับ รีโมทควบคุมการทำงาน ฐานรีโมท อุปกรณ์น็อตและพุกนะครับสำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับ กรณีถ้าลูกค้าจะใช้งานแบบพกพานะครับ เมื่อลูกค้าชาร์จเรียบร้อยแล้ว กดสวิตช์ตรงนี้นะครับ กดสวิตช์ครั้งแรกนะครับ จะเป็นความสว่างสูงสุด กดอีกครั้งเป็นความสว่าง 50% นะครับ กดอีกครั้งเป็นความสว่าง 30% นะครับ กดอีกครั้งเป็นการปิดการทำงานนะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้งานในโหมดออโต้นะครับ ให้ลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หลังจากนั้นให้เสียบปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ปุ่มบนสุดเป็นปุ่มออโต้นะครับ ให้โคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ปุ่ม 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ก็คือตั้งเวลาให้โคมไฟทำงาน 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็จะดับไปนะครับ ปุ่มเพิ่มลดความสว่างนะครับ ปุ่มทางขวามือเป็นปุ่ม on off นะครับ เปิดปิดการทำงาน ลูกค้าสามารถเปิดปิดการทำงานได้ตามต้องการนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้โคมไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ให้กดปุ่มออโต้ครับ ตอนนี้โคมไฟกำลังทำการชาร์จพลังงานนะครับ ในเวลากลางวันแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดไฟจะดับนะครับ ถ้าผมปิดแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดนะครับ หลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัติขึ้นมาทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ